เนี่ยฮะ แล้วจริง ๆ สั่งด้วยเสียง
พี่เจนนี่จะถอดหมวกโชว์แล้วใส่หมวกไอรอนแมนไหม
โอ้
ห้องนอนคือเป็นคนชอบ Marvel มาก ๆ ก็สามารถนอนกับมันอยู่กับมันได้ทั้งวันทั้งคืน
อ๋อ นอนอยู่กับฮีโร่
ใช่
oh my god 1 ต่อ 1แล้วใช้งานได้จริงสามารถสวมเข้าไปได้
ใช่ Jarvis close the mask
ดูในหนังเลยนะครับ
เหมือนเลย
ครับ
เพเจอร์ของกัปตัน
ครับผม
Marvel
โลกีก็มีเอาจริงเหรอ
คือใส่ได้แหละแต่มันหนัก
คออาจหักได้นะทุกคน เฮ้ย
เซตนี้โหดมากครับ
อันนี้โหดจัด
แล้วก็คือ Stone 6 เม็ด Mind Stone คทาของโลกี Reality Stone จะอยู่ใน Tesseract สีแดงที่อยู่ใน Ether Power Stone สีม่วงอยู่ใน Orb ตัวนี้ที่ Star-Lord ไปเอา Eye of Agamotto Time Stone
เออ นี่นี่นี่
ของ Doctor Strange Soul Stone ที่ไม่ได้คือคนนี้ที่เก็บเอาไว้ก็คือ Soul Keeper ที่ธานอสโยนกามอราไป
ใช่
ส่วนใหญ่จะหาให้มันเป็นเหล็กด้วยไม่ได้เป็นพลาสติก
เออ โอ้โห นี่คือปลาหัวขาด <laughs> คือใช้งานได้จริงอ่ะ
คือลายเซ็นคุณปู่สแตนลีย์
ก็เรียกว่าแต่ละตู้ก็โห โอ้โห อะไรวะเนี่ยทุกคน ดูซะก่อน วงแหวนเวทนะฮะ ของ
Doctor Strange
Doctor Strange